สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่ไปด้วยตัวนี้มาใหม่ของเซเว่นจ้ะไข่เจียวฟูหมูสับจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่ไปอุ่นก่อนนะคะ แล้วมาให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ กล่องละ 25 บาทโปรโมชั่นค่ะ ต่อกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าไข่เจียวฟูค่ะเพื่อนๆของเซเว่นนะคะ ราคา 25 บาทตัวใหม่ นี่เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวลองมาชิมกันนะเพื่อนๆจ๋าแม่ไปอุ่นมาแล้ว ไข่เจียวฟู ก็ชิ้นก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวขี้ให้เพื่อนๆดู อยากให้ไข่เจียวฟูหมูสับค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ฟูจริงนะเพื่อนๆเนี่ย25 บาทคุ้มนะ หนาเพื่อนๆดูขอบดิหนา ฟูใส่หมูสับ โปะข้าวร้อนๆนะกินอร่อยเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่ารสชาติดีไหมต้องปรุงอะไรไหมหรือกินได้เลย หอมอ่ะ อร่อย อร่อยค่ะไข่เจียวฟูหมูสับในเซเว่น25 บาท ฟูจริงนะ อร่อยมาก